เทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงในกัมพูชา เกณฑ์ทหารออนไลน์ ออกรบจริงในสงครามบน TikTok ช่วงนี้ถ้าใครได้ไถ TikTok จะสังเกตได้เลยครับ ว่าฝั่งกัมพูเจียเนี่ยเขามีเทรนด์หนึ่งโผล่ขึ้นมา มันขึ้นหน้าฟีดเยอะมากเลยครับ มันก็คือเทรนด์การแต่งตัวเป็นทหาร ถ่ายคลิปเหมือนกำลังจะไปออกรบ มีทั้งใส่ชุดลายพรางสะพายกระเป๋า มีเสียงเพลงปลุกใจ บางคนก็ทำหน้าขึงขังเหมือนกับอยู่แนวหน้าเลยครับ บางคลิปก็ดูจริงจัง จนคนดูเขาก็ยังงงเลยครับ นี่มึงออกรบจริงหรือเปล่า หรือมึงถ่ายคอนเทนต์เฉยๆกันแน่ แต่สิ่งที่ทำให้เทรนด์นี้ไวรัลจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวคลิป แต่มันก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปครับ โดยเฉพาะคอมเมนต์จากชาวเวียดนาม ที่เขาเข้ามาแซวกันแบบจัดหนักจัดเต็ม หลายคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่า ไปออกรบ ไม่ใช่ ออกวิดีโอ ใช่ บางคนก็บอกว่า สงครามมันเริ่มแล้ว มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ได้ บางคนเขาถึงก็บอกว่า กองทัพ TikTok สงครามออนไลน์ เกณฑ์ทหารออนไลน์ มีคอมเมนต์หนึ่งครับเขาฮามากเลยเขาบอกว่า ถ้าไปออกรบจริง แล้วใครจะถ่ายคลิปให้ดูต่อเล่า หรือบางคนก็แซวแรงกว่านั้นครับ บอกว่าดูยังไงก็เหมือนถ่ายคลิปอยู่บ้าน ไม่ใช่อยู่สนามรบหรอก แต่ก็ต้องบอกว่าเทรนด์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนแซว บางคนก็คอมเมนต์แล้วก็มองว่า เนี่ยจะเป็นการใช้โซเชียล เป็นเครื่องมือการสื่อสาร หรือเป็นวิธีปลุกกระแสในยุคใหม่ เพราะยุคนี้มันก็คือสงครามข้อมูลครับ กับสงครามภาพลักษณ์ มันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ไปแล้วครึ่งหนึ่ง สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมองว่าเทรนด์นี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องคอนเทนต์ หรือเรื่องขำขัน สิ่งที่มันชัดเจนที่สุดก็คือ TikTok กลายเป็นสนามรบใหม่ของคนยุคนี้แล้วครับ ไม่ต้องถือปืน แค่ถือมือถือ ไม่ต้องออกรบจริง แค่ออกวิดีโอ และนี่แหละครับ เหตุผลที่ทำให้เกณฑ์ทหารออนไลน์ของคนกัมพูชา กลายเป็นหนึ่งในเทรนด์ที่คนทั้งอาเซียน พูดถึงกันมากที่สุดในตอนนี้ครับ ซึ่งคลิปนี้แอดก็มีคอมเมนต์จากชาวเวียดนามที่เขาแซวฮาๆมาฝากทุกคนกันด้วยครับ ชาวเวียดนามเขาจะคิดยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ชาวเวียดนามท่านแรกครับ ท่านนี้เขาบอกว่าทำไมถ่าย TikTok ทีไร เจอแต่คลิปแนวนี้เต็มฟีดเลยวันเนี้ย ชาวเวียดนามคนถัดไปเขาก็แซวนะครับ เขาบอกว่า นี่มันกองทัพ TikTok ออนไลน์ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปบอกว่า ไทยไปรบในสนามจริง ส่วนกัมพูชาไปรบในสนาม TikTok คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าทำไม TikTok แนะนำแต่คลิปของกัมพูชาเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เห็นคลิปแนวนี้ของไทยเลยนะ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า ประเทศกำลังตกอยู่ในภาวะสงคราม แต่เอามาทำคลิปหาเรียกยอดวิว ส่วนชาวเวียดนามท่านนี้เขาแซวแรงเลยนะครับ เขาบอกว่า ชาติบ้านเมืองกำลังตกอยู่ในอันตราย งั้นพวกเราต้องรีบมาถ่ายคลิป TikTok กันแล้วล่ะ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า มีแค่ประเทศนี้แหละ ประเทศอื่นอย่างปาเลสไตน์ ยูเครน เขาไม่เห็นมาถ่าย TikTok กันเลย แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมครับบอกว่า ไม่ใช่แค่ถ่ายนะ ยังใช้ AI วาดอาวุธเพิ่มเข้าไปอีก ถึงขั้นผู้นำก็ยังใช้วิธีนี้เลย ในขณะเดียวกันก็มีคนมองอีกมุมนะครับ เขามองว่าเทรนด์แบบของกัมพูชาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติเขาคอมเมนต์ไว้ว่า ปกติแล้วทุกประเทศเวลาเกิดสงคราม ก็มักจะมีคนที่ชอบถ่ายคลิปแบบนี้โผล่มาเสมอ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า ตัดต่อด้วย CapCut ได้สวยดี แต่ถ้าไปเจอทหารไทยในสนามรบจริงๆ จะได้ใช้ CapCut แบบนี้ไหมเล่า คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า เขายังกล้าหาญนะ แทนที่จะถือปืนไปสนามรบ กลับมายืนถือกล้องถ่ายคลิปแทน คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า จะเสียแผ่นดินแทบจะหมดอยู่แล้ว ยังมานั่งแสดงละครกันอีก คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า ถือปืนแล้วออกไปสนามรบเลยสิ มานั่งทำคลิปอะไรไร้สาระแบบนี้ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า จะเสียประเทศอยู่แล้ว ยังมานั่งถ่าย TikTok กันอีก ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า รอบนี้คงจะเสียพื้นที่ไปอีกหลายสิบกิโลเมตร เพราะพวกเขามีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดใน TikTok ส่วนชาวเวียดนามท่านนี้เขาสงสัยจริงจังเลยนะครับ เขาบอกว่า เขาจะไปจริงไหมเนี่ย หรือเขาแค่ถ่ายคลิปเอาไว้ดูเล่นเฉยๆ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า พอมีคำสั่งระดมพลจริงๆ คนพวกนี้แหละ น่าจะหนีเกณฑ์ทหารเป็นกลุ่มแรก ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า ขนาดเวลานี้แล้วก็ยังมานั่งถ่าย TikTok กันอยู่ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ารักชาติมากแค่ไหน คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ก็เป็นแค่วิธีโฆษณาชวนเชื่อแบบนึง ประเทศไหนๆก็ทำกันทั้งนั้น มาตอนที่ท่านนี้ครับเขาบอกว่า ปัญหาก็คือมันเหมือนเล่นเกม live stream เล่นเกม แล้วก็ยังทาครีมกันแดดกลางสนามรบอีก วินัยก็ไม่มี ตอนนี้ก็ยังมาโพสต์วิดีโอเรียกยอดวิวแบบขำๆ ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า น่าจะเป็นเทรนด์ของฝั่งเขมรช่วงนี้แหละ ไถฟีดทีไรเจอเต็มไปหมดเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า เทรนด์นี้กำลังมาแรงในฝั่งเขมร ถ่ายเสร็จแล้วก็กลับไปนอนต่อ เพราะไปสู้จริง เดี๋ยวนอนไม่ตื่น ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า เห็นถ่ายคลิปเข้ากองทัพต้องไม่รู้กี่คลิป ยังไม่ออกจากบ้านเลย จะไปปกป้องชายแดนได้ยังไงกัน ส่วนชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ไถฟีดทีไรก็ขำทุกที ตั้งแต่เมื่อไรที่สงครามกลายเป็นเทรนด์ฮิตแบบนี้ไปได้ ส่วนชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ฉันขำจนแทบเป็นลมกับเทรนด์นี้ของฝั่งกัมพูชา คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า ถ้าลงคลิปออกรบจริงๆ ฉันจะเชียร์อย่างเต็มที่เลย แต่พวกนี้มันมีแต่ปาก ถ่ายคลิปอย่างเดียว ถือปืนยิงปืนก็ยังไม่เป็นเลย คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่ากำลังเกิดสงคราม แต่พวกนี้ก็ยังลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีขาด ส่วนท่านนี้เขาแซวแรงเลยนะครับ เขาบอกว่า F16 มาแล้ว พี่น้อง หยิบมือถือขึ้นมา ปกป้องประเทศกันเถอะ คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า พวกนายจะทำสงครามกับไทย ผ่านทาง TikTok จริงๆงั้นเหรอ คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า คู่นี้ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่รอบก่อน จนมาถึงรอบนี้เลยนะ รักชาติมากๆ รักไปเถอะ เดี๋ยวก็จะไม่มีประเทศให้รักแล้ว ส่วนชาวเวียดนามท่านนี้โคตรปั่นเลยนะครับ เขาบอกว่า นายสบายใจได้ ไปเข้ากองทัพเถอะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเมียกับลูกให้อย่างดีเอง คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ด้วยจิตวิญญาณของทหาร TikTok แบบนี้ กัมพูชาชนะแน่นอน ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า นี่ก็คือกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดใน TikTok ไปต่อเลยครับ แค่ฟังเพลงก็เดาได้แล้วว่าใครจะแพ้ ส่วนท่านนี้เขาแซวแรงเลยนะครับ เขาบอกว่า ออกไปรบก็ลำบากเพื่อนร่วมทีม ต้องแบกศพกันอีก มาต่อที่ท่านนี้กันบ้างครับ ทำไมฝั่งกัมพูชา ดูเหมือนเกณฑ์ทหารออนไลน์ แบบนี้กันหมดเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ช่วงนี้ฝั่งกัมพูชา ขายชุดทหารดีมาก เห็นใส่กันเต็มไปหมด ส่วนท่านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า หนุ่มน้อย เอาชีวิตไปปกป้องชาติให้เต็มที่ ส่วนภรรยาของคุณ ผมจะดูแลให้เองตลอดชีวิต ขอให้โชคดี ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า ถ่ายเสร็จก็กลับไปนั่งตัดคลิป ปรับเพลง ใส่แคปชั่น คอมเมนต์ถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ไปออกรบ แต่ห้อยเครื่องประดับลุงลังไปทำไมกัน แล้วก็มีคนเข้ามาตอบด้วยนะครับ บอกว่า ก็เพื่อให้ทหารไทย สังเกตเห็นได้ง่ายยังไงเล่า ส่วนท่านนี้เขาเป็นชาวเน็ตไทยนะครับ เขาบอกว่า มีแต่ตอนไป มีตอนกลับบ้านบ้างไหม แล้วก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ บอกว่า ไม่มี เพราะไม่ได้กลับมา ปิดท้ายกันที่ท่านนี้ครับ เขาบอกว่า ออกรบจริง ไม่ ออกวิดีโอใหม่ ใช่ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เทรนด์นี้ของฝั่งกัมพูชา ขึ้นฟีดของเพื่อนๆบ้างไหมครับ ดูแล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ